รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเกษตรทำกินวันนี้ค่ะน้องการก็พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะและที่น้องการยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสวนจ่าพลค่ะเป็นสวนที่เดินตามรอยพอนะคะ ฟังพันนี้แล้วต้องรู้แน่นอนว่าสวนนี้ต้องมีอะไรมากมายให้คุณผู้ชมได้สัมผัสแน่นอนค่ะแต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่น้องการจะพาคุณผู้ชมมาตามหานั่นก็คือข้องคันค่ะอีเป็นข้องคันอะไรจ่าพลถ้าน้องการอยู่ข้างล่างแล้วค่ะเดี๋ยวไปเรียกจ่าพลก่อน สวัสดีค่ะจ่าพลจ่าพลอ้าวไม่ใช่ที่เหมือนแปลกๆเลยนะคะจ่าพลจะรูปร่างลักษณะพันนี้แหละแต่ถ้าเราอยู่ข้างหลังค่ะแต่เดี๋ยวตามน้องการมาแลพร้อมๆกันเลยว่าไอไรที่ขั้นที่สวนจ่าพลแห่งนี้ค่ะ จ่าพล จ่าพล อยู่ไหนเนี่ย กวางนัดสวนเขา จ่าพล อ๋อ หวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
โอ้
ทำอะไรอยู่คะ
นี่ไหวเล่ลูกก็กันนิดดิเล่กลางมันนี่อยู่
อ๋อ
ว่าแตงลูกก็กันนิดครับ
นี่ที่เหล็กเดียวตามหาอยู่อ่ะเข้าคันเข้าคันเข้าไหนเข้านี่เองเนาะ
มันเลย
ไม่ใช่องุ่นนะ
ไม่ใช่อาวุธนี่เล่ลูกก็มันอยู่ปันนี้มันกลายอาวุธนั่นแหละแต่ว่าไม่เหมือน
<laughs> อ๋อ อ๋อนี่อะฮะ
ครับอันนี้ลูกชุกเลยนี่ลูกชุก
อ๋ออยู่เหมือนลูกว่ากันนะ
ลูกอาวุธมันนี่แหละลูกมันเหลือมรวงไงอย่างที่เรามันจะแน่นพ่วงไง
อื มค่ะ
อ๋อ
นี่เราแดดออกมาเลยได้ไหมเนี่ย
ได้นี่อันนี้ลูกนี่เรามาทำไหว้ได้เราทำเยี่ยมได้ไอ้ตัวนี้เราทำน้ำดื่มได้ตัวนี้พวกนี้ปลอมดื่มแล้วพวกนี้มันไม่สามารถเอาไปทำแกงได้แล้วลูกปนี้
อ๋อ อื
ครับลูกนี้มันลูกทุกแล้ว
อ๋อนี่เลยค่ะคุณผู้ชมโลกเข้าขั้นหรือว่าบางพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะจ๊ะโลกเท่าขั้นค่ะเพราะว่ามันขึ้นเป็นเท้าใช่ไหมคะ
เต้ากันเต้ากัน ครับขึ้นเป็นเต้าเนี่ยมันเป็นกลางมันคล้ายๆสไตล์หุ่นเลยครับไอ้ตัวนี้
เราถึงใส่คนเอิญเขาว่างนี่เขาปลูกองุ่นแต่ว่าใส่ตัวปลูกเข้าขั้นนะพันปลือนี่
มันถ้าทำอะไรไม่เหมือนเพื่อนเลย
ไม่เหมือนเพื่อน
คือเหมือนจ่ายซึ่งอีกอย่างหนึ่งถ้าไปปลูกองุ่นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องจ่ายยาจ่ายปุ๋ยซึ่งอีกอย่างหนึ่งมันไม่จ่ายปุ๋ยปืนที่มันเราเลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าไปปลูกของปะนั้นเหมือนเราเอาโบรังมากินน้ำชุบปะนั้นมันก็
ไม่เข้ากัน
ไม่ก้าวกันเพราะฉะนั้นเรามีดีอยู่แล้วใช่ไหมเป็นผืนแต่ว่ามันปรับเปลี่ยนปัจจุบันมันอยู่กับเรานานแล้วใช่ไหมซึ่งอีกอย่างหนึ่งไอ้เข้าขั้นในพวกมุมมองว่าบ้านเรานี่มันแข่งกันทุกคนนี่แข่งซ่อมใช่ไหมเราเล่นไหมเวลาเราไปด้านหาทุกอย่างนี่มันหลูกป้องป้องมาเนี่ยใช่ไหมพวกนี้เรามาทำได้นี่หลูกป้องป้องนี่มันเหลือมป้องเหลือมบุญนะ
อ่า อืม อืม อื ม อ่า
หลูกป้องนะหลูกป้องป้องมานี่
อ่า
นะ
อันนี้ถือว่าแกงได้เลย
อันนี้แข็งได้เลยแต่ต้องไปทำให้ป้านความร้อนก่อนมันขั้น
แต่ว่า อ๋อมันจะแล้วถ้าต้องการจับพอดีจะขั้นมา
ไม่ขั้นไม่ขั้น
อืมไม่ขั้นมือนะ
ไม่ขั้นมือก็อย่าว่าเขากันไม่ใช่เรา
อ๋อมันขนาดโด
<laughs>
<laughs> แปว ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะน้องการก็อยู่ที่สวนจ่าพลเป็นเทเรียบร้อยแล้วนะคะและที่อยู่ข้างๆนั่นก็คือจ่าพลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะจ่าพล
ครับครับ
จ่าพลแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีอำพลแคมูซิกนะครับหรือว่าจ่าพุ่นก็ได้ครับอยากให้จ่าพุ่นว่านะครับก็อยากติดปากครับผม
เรียกง่ายๆสั้นๆจำได้จำง่ายนะคะ
ครับ จ่าพุ่นจ่าพุ่น
ค่ะที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คือ
สุ่มเข้าขั้น
สุ่มเข้าขั้น
สุ่มเข้าขั้นครับ
หรือว่าเหมือนที่บอกเลยเดี๋ยวว่าบางคนอาจจะเรียกเท่าขั้น
เต้าขั้นหรือว่าเข้าขั้น
เพราะว่ามันเป็น
มันเป็นมันเลื่อยมันเป็นยาน
พันเลื่อยมันเป็นเท่าเลื่อย ค่ะ
รวมมันเป็นยานก็อยากเข้าขั้น
ค่ะอยากให้จ่าพลเล่าถึงเทมาก่อนสักนิดนึงว่าทำไมถึงปลูกเป็นลำเป็นสั้นเพราะว่าจริงๆแล้วลูกไอ้เข้าขั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยรู้กันดีว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นพืชพื้นถิ่น
วัชพืชพืชผลที่วัชพืช
หรือว่าเป็นวัชพืชมันที่จ๋าว่าแต่ว่าใส่
อ๋อ
ถึงเอามาปลูก
เสย ครับคือเข้าขั้นจริงๆแล้วนั้นมันเป็นพืช พื้นถิ่นหรือว่าบ้านเรานี่ก็อยากให้มันเป็นวัชพืช
ค่ะ
ก็คือมันตึงขึ้นที่ไหนมันกลวมต้นไม้ต้นไหนตายตอนนั้น
อ๋อ
อ๋อ ถึงกันนี่สิ่งหนึ่งที่ว่าผมอยากให้มันเป็น ตัวที่ว่าตำเบียคือผมไม่ชอบคนชอบกินแกงส้มใช่ไหมถึงผมเวลาไปนั่งร้านอาหารเนี่ยพอจะกั้งสั่งเลยแกงส้มปลาวุ้นเข้าคัน
อืม ค่ะ
แกงส้มปลาขี้ตันเข้าคัน
ค่ะ
แกงส้มปลาหัวบงเข้าคันถึงเวลาไปนั่งก็เห็นกันเขากินแต่แกงส้มเข้าคันแกงส้มเข้าคันถึงอันนี้เข้าคันเนี่ย
อ่า
เวลาไปหาซื้อจากลาด
ค่ะ
สามารถถึงคือขึ้นจากธรรมชาติถึงบางที่มันยังมั่งไม่ยังมั่งเพราะว่ามันขึ้นช่วงมันต้องมาลำบาก
อืม
ซึ่งเวลาไปหาซื้อตำลาดอยากกินก็หาอยากซึ่งเพราะว่าอะไรทำไมเราไม่จัดระเบียบมันเรียบร้อยใช่ไหมซึ่งอีกอย่างหนึ่งเรามาปลูกวันนี้ปลูกหายนี่
ค่ะ
คว้างลงดินก็ติดแต่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอะไรมันปลูกแล้วก็กินชั่วลูกชั่วล้านเลย
ค่ะ
แล้วที่มันเป็นต่างปีนี่ซึ่งเราแต่งแล้วอยู่ชุ่มๆเราก็เลยทำให้มันอยู่ต่ำๆนะครับ
อืม ค่ะ ให้มันอยู่ต่ำๆที่ต้องการเห็นก็คือ
เก็บหาย
เก็บง่ายเหมือนปลูกลูกองุ่น
เหมือนพงกาวุน
ค่ะ
คือเพียงแต่ว่าเราดัดแปลงเปลือนก็ว่าใช้ปลูกก็เป็น100 เม็ด แต่ว่าลงทุนมานี่จะปลูกอาวุธใช่ไหมใช้ปลูกเข้ากัน
อืม
แต่ผมมุมมองว่าอาวุธมันก็ดีก็เสียต่างกันคือเราปลูกอาวุธเนี่ยมันไม่ใช่พืชบ้านเราใช่ไหมซึ่งการนี้จ่ายยามากจ่ายปุ๋ยมากดัดแปลงมันมากเลี้ยงมันใกล้ไหนอินลำบากซึ่งเข้าคันในปลูกซึ่งขึ้นกลางก็เป็นลูกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่อยากไอ้นี่ครับ
ค่ะ
นั่นเลย
ถ้าในการนี้ถามถึงว่าถ้าสมมติว่าวิธีการปลูกลูกเข้าขั้น ดีถึงแม้ว่านาจ๋าบอกว่ามันจะเป็นวัชพืชที่สามารถขึ้นอยู่ทั่วไปแต่ถ้าเราตั้งใจอีปลูกมันเราต้องทำมันปลือคะ
อ๋อนี่ไอเดียว คือไปปอบยานเข้ากันตรงไหนนะครับ
ยาน
ยานเนี่ยครับ
นี่
ตอนเข้ากันมาในยานที่ขึ้นนะคือซับเป็นตองเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็คว้างดินเลยครับคว้างดิน
อ๋อ แล้วเขาจริงๆเขาชอบดินแบบไหนหรือว่าเขาชอบอยู่แค่น้ำ
ดิน คือจริงๆแล้วเข้ากันเนี่ยเป็นผืนแต่ว่ามันอยู่ในน้ำนะมันจริงๆแล้วถ้าเราไปลงตามธรรมชาติเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องอาศัยน้ำก็ได้
ค่ะ
มันอยู่ในไออยู่ในน้ำมันก็รากเป็นพวงเลยซึ่งอันนี้ถ้าเรามาปลูกให้เป็นข้างแบบนี้เปิดเป็นระเบียบเรียบร้อยในการบริหารจัดการเนี่ย
อืม ค่ะ
มาปลูกเป็นข้างแบบนี้เราซับคอนี่ก็คว้างอะไรกินแล้ว
อืม
ไม่อยากอันนี้
ระยะเวลาค่ะ
ก็ประมาณ
สมมติว่าเริ่มจากการตัดคอฟัง จนให้มันเลื่อยนี่
7-8 เดือนก็ได้กินแล้ว
ได้กินโลกแล้ว
ได้กินโลกแล้ว 7-8 เดือนแล้วก็นัวยาวตลอดชีวิตเลย
อื ม แล้ววิธีการดูแลบำรุงรักษา ทำปลือ
การดูแลรักษานี่ ไม่อยากเพียงแต่ว่าเนี่ยพอว่ามันเปิดมันเกิดนี่ก็พยายาม ยานตีตายเนี่ยเราก็ดึงออกใช่มั้งเพราะว่ามันจะคลวมมันจะเราเก็บดาก
อ๋อ มันจะไปปิดไอ้ตัวที่ยังเป็นอยู่ไอ้ใบเขียวๆให้มันตายไปกันมันนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันไม่ตายเพียงแต่เราเก็บอยากเลยลูกไปเห็นนี่คือเราดึงออกมาเนี่ยเราดึงออกมาไอ้มันโปร่งไงเราเห็นข้างบนนั้นที่ดึงออกใช่ไหม
อ๋ อ อืมค่ะ
ถ้าเราไม่เด็ดมันจะทึบไปเรื่อยไง
ก็คือไอ้โมดที่มันตายไปเนี่ยนะ
ตายพยายามดึงออกไม่ต้องมีอะไรมากมายดึงออกดึงออกคือดึงให้มันตกแต่งมันพ้มแต่ยาวขึ้นไปมันกระรกไงตัดใช่มั้งให้มันดูดี
อ่า อ่า อ๋ออันนั้นคือเปรียบเทียบเราพวกศัตรูพืชของเขาล่ะคะลูกเข้าขั้นนี้ศัตรูพืชมีอะไรมั่ง
มันไม่อยาก สัตว์สู้ผืดไม่มีมีแต่สัตว์สู้คนเลย
<laughs> คนหลักเหรอ
ก็สัตว์สู้คน ไม่จ่ายคนขี้การปลูกไง
อ๋อ
มันไม่มีจะตัวตัวไหนตัวนี้น่าปลูกนะครับถ้าปลูกแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ค่ะ อ่า
คุณมองแบบว่ามันไร้ขานะครับเลยไม่ไกลปลูกจริงๆแล้ว
อื ม
ถ้าเราตั้งไม่ดีๆจึงเนี้ยยิงตอนนี้นั้นเรามีออเดอร์มากนะ
อืม
ออเดอร์มากตั้งไม่ตั้นคือไม่นึกว่าเป็นการตอบรับดีนะเพราะว่าตอนนี้แกเรามาตั้มกันตอนอะไรต่างๆเนี่ยคนสั่งมากนะซึ่งไอ้ตัวนี้มันกินได้ตั้งลูกตั้งยอดลูกชุกลูกแก
อืม อืม ยอดมันนี่คือ
เนี่ยยอดปะนี้ยอดปะนี้ยอดปะนี้
ปับพันปรือคะ
นี่ยอดปะนี้ยอดปะนี้ นะยอดปะนี้เราก็
นี่เหรอ
รูดยอดปะนี้
นี่เหรอ
เราไปใช้แต่ปักนะเวลาแกงส้มนี่
นี่กินได้เลยมาเนี่ย
มันเปรี้ยวมันขั้นอะไรมันขั้นมั่งที่
นี่คือกินไม่ได้
นี่ต้องใช้ป้าน
ไม่ถึงว่าตอนเนี้ยถ้าต้องการกินเลยมันจะ
มัน เริ่มกันลิ้นน้อยๆแต่ถ้าเราป้านความร้อนนี่จะไม่กั้นเราใช้ต่านปักนะเห็นนี่เราใช้ต่างปัก
คันไหม อืมคือหยอดก็ใช้ได้
เราใช้แต่ ยอดใจได้โล
โลกใช้ได้แต่ก็ต้องไปพันกรรมวิธีก่อน
กใจได้ ความป้านความร้อนป้านความร้อนโลกมันต้องเลือกโลกกันนะ
อืม ถึงตอนนี้ก็คือที่โรมาคือข้องจ๋านี่มีเครือข่ายแล้วในเรื่องของการปลูกข้าวคั้น
มีเครือข่ายมีเครือข่ายตอนนี้เราก็ปลูกกันอยู่ประมาณ14-15 คนนะมีเครือข่ายคือหมายถึงว่า ตรงไหนว่างกายแซมก็กันลงไป
อื
เพราะว่า
ม
ตอนนี้เราใจหมากทุกคนนะถือว่ามีที่ดินว่างก็พยายามให้แซมเข้ากันลงไป
อ่าค่ะ
เราก็รับซื้อ
อันนี้เหมือนที่ต้องการเห็นเนี่ยจากที่ต้องการเดินมาจาก สุ่มตรงนู้ไปจนถึงสุดนู้น
ครับ
ประมาณเท่าไหร่คะความยาว
ตรงนี้ความยาว150 เมตรครับ150 เมตร
โอ้
150ว่านิดๆนึงครับ 150 เมตรว่า
อื มค่ะก็คือเป็นโลเข้าคันแม่นเลย
ครับ เข้าคันมัดเลยเพื่อว่า ปันเปลือป้อมเป็นคนขี้กลานนะแต่เราปลูกปักไม้มันเจ๊เดี๋ยวปักปีต้องปีปังลาว
มันพังอ๋อค่ะ
ถึงเราเลยทำไปว่ามันจับไปเลยเพราะว่านี่มันอยู่แล้วอยู่นานนะ
อืม ค่ะคือก็คือเป็นเสา อะไรเขาเรียก
เศร้าซีเมนต์ไปเลย
เสาซีเมนต์ไอ้ตรงนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรคะ
แล้วก็กลุ่มเล็ก
มันมี ความแน่นอนไหมหรือว่าแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนเหมือนความห่างกันความกว้างความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วแต่ก็ผมตรงนี้ที่ทำมาเนี่ยเผื่อว่าได้เดินบายนี่
อ่า
แล้วแต่สะดวกนะปลูกเป็นกลางทั่วก็ได้
อืม
ปลูกไม่ต้องให้สูงมาปลูกเป็นกลางทั่วเก็บได้ช่องกลางก็ได้
อืมอืม
มันอยู่ที่ว่าใกล้จินตนาการแต่ก็ผมตรงนี้ปลูกว่าอย่าร้อนเวลาเก็บไปปลางอย่าร้อนปลางนั้นตรงนี้มันอยู่กลางแจง
อืมค่ะก็คือแล้วแต่วิธีการจัดการของ
ใช่ใช่เวลา
เกษตรกรแต่ละทานอ่าค่ะ
ใช่ใช่มันแล้วแต่ เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่ความเหมาะสมเหมือนว่านะเพราะว่านี่มันการเกษตรมันไม่ตายตัวแต่ก็เพราะมันเป็นคนที่ว่ากลัวแดดมันผิวดำหมดเลยซึ่ง
ค่ะ กลัวดำ
ถั่วดำก็เลยจะ
เหมือนกันเลยน้องการก็กลัวดำกัน
<laughs> ซึ่งให้มันอยู่รวมๆมาเนี่ยเราจะเก็บได้ตลอดเลยทำได้ทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเหมือนที่นี่แหลกเดียวใจที่จะเก็บมาให้การแล่เหมือนมันโหลกซี่นี่อะค่ะก็คือโหลกซุก
อันนี้ลูกซุกกับลูกซุกตัวเนี้ย
โหลก เอาไปทำอะไร
ลูกซุกตัวเนี้ยเราไปทำน้ำปลอมดื่มแล้วก็ตีเลือเราก็ทำเป็นแยม
น้ำพร้อมดื่ม เป็นแยมทานนมปังพะนี่เนาะ
ทานนมปัง
ก็คือเป็นต่อยอดได้
ต่อยอดได้ต่อยอดได้
ถึงไอ้นี่ลูกที่ว่าพอง
ลูกป้องกระดาษนี้นะลูกป้องบาดาษเนี้ยเราไว้เราต้องเป็นไปตั้มไปฟีดไปลวกแล้วก็ตั้มปัจจุไรฟีดแกงไปปลอมแกง
อืม
นะครับลูกเข้าขั้นเนี่ยเราต้องเลือกลูกป้องนะเพราะว่ามันจะได้ความเปรี้ยวมันมี
ค่ะ
แต่ถ้าลูกอ่อนๆเนี่ยมันไม่ก่อยนี่เลยเนี่ยอะไรมันเป็นเหมือนลูกอาวุธนะแต่แรกเป็นเปื้อนนั้น
ค่ะ มัน
นี่มันลูกอาวุธเลย
ค่ะ
ครับนี่แหละ
อันนี้พองแล้วไหม
นี่ป้องแล้วครับนี่ป้องแล้วนี่เห็นไหม
อ่า
เห็นไหมนี่ป้องเห็นไหม
ค่ะ ก็เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเวลาไปเดินลาดก็คือจะเห็นที่มันเป็นพวงปะนีใช่ไหมคะแต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องการมาที่นี่ตกใจอย่างแรงเพราะว่าเพิ่งเห็นค่ะคุณผู้ชมตกใจอย่างแรงก็เพราะว่าเพิ่งเห็นว่าที่นี่เขาทำไปถึงขั้นของการฟิตช่องแข็งส่งขายทั่วประเทศได้แล้วกันค่ะคุณผู้ชมถึงแต่เดียวใจเนี่ยเราไปแลกกรรมวิธีค่ะว่าจ่าพ่นเขามีกรรมวิธีพันปรือมั่งในการเก็บลูกเข้าขั้นที่ซดๆพันนี้แหละค่ะและก็สามารถที่จะเขาเรียกอะไร
เป็นพวงมณีเป็นพวงมณีครับ
ยืดอายุใช่ไหมก็คือเก็บ
ยืดอายุการใจ พอที่ คือปกติถ้าเราเก็บไปซื้อตามลาดปะนี้ใช่ไหมเราก็เก็บได้ประมาณสัก2-3 วันมันก็หนาวมันเริ่มเสียมันก็ทำให้เสียรสชาติใช่ไหมมันก็ไม่ร้อยถึงอันนี้ถ้าเราไปทำฟีดหรือว่าลวกป้านกันปัจจุบันนิดนึงเราก็สามารถฟีดแกงเก็บได้เป็นปี 2 ปี
อืม
3 ปีก็ได้แล้วเราตั้มขึ้นมาถึงว่าแกงแต่ไรใส่แต่นั้น แบบได้ปลองแกงเลยไม่ต้องลำบาก
อืม ใส่เท่าไรก็เปรี้ยวเท่านั้น
ครับ เปรี้ยวแต่นั้น
อ่าค่ะ
คือ ข้อดีของเข้าขั้นสรรพคุณมันความเปรี้ยวคงที่
อืม
ตัวไส้โลนึงมันก็เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวเท่าโล <laughs> เท่าโลหนึ่ง <laughs>
เดียวโลแต่ตัวไส้5 โลมันก็เปรี้ยวตาโลนึง มันก็ดีของมันมันแปลกมันแปลกครับ
ค่ะค่ะก็คือสำหรับคนที่ชื่นชอบในการที่เป็นผักเครื่องเคียงของแกงส้มที่แต่ละคนชอบแต่เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกเข้าขั้นนี่แหละค่ะไปทำแกงวันนี้เราอีกแกงปลาอะไรคะ
เครื่องเคียง เครื่องเคียงก็ วันนี้แกงปลาวัวโบงมาเรานะวัวโบงก็แกงส้มก็ขั้น
อ่า ปลาว่าโบงลูกเข้าขั้นแต่เดี๋ยวเราไปแลกกรรมวิธีของการใช้ลูกเข้าขั้นที่ผ่านการพาสเจอไรส์แล้วกันนะคะว่าเขาทำเป็นปรือว่าสะดวก แล้วก็รวดเร็วขนาดไหนไม่ต้องเอามาเก็บมาล้างแล้วของเขามีไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวไปเก็บลูกเข้าขั้นก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแหลกเดียวใจน้องการกับจ่าพลก็ได้ไปพูดคุยแล้งถึงในเรื่องของพื้นถิ่นที่ขึ้นง่ายแต่ว่าตอนนี้มันดับทำราคากันแล้วนะคะก็คือเหล็กเดียวบอกว่าจะมาแลในเรื่องของการต่อยอดสินค้าในส่วนของ
ใช่
ลูกเข้าขั้น
เข้ากัน
ค่ะอันนี้ ที่เราเห็นอยู่นี้ สามารถใส่แพ็คอยู่ในสุญญากาศแล้วตรงนี้มีกรรมวิธีบรรพลือมั้งคะจ่าพล
เข้ากันตรงเนี้ยเราตั้มก็จะเข้ากันใจฟิตหรือว่าเข้ากันปลอมแกงนะครับเหมาะสำหรับคนเมือง
ค่ะ
ไปถึงกับปลอมแกงเลยถึงกับจีตุ้งแกงนะครับมันสามารถ เอาไปแกงได้แล้วก็เก็บไว้เป็นปีได้นะครับไอ้ตัวเนี้ย
เก็บไว้เป็นปีก็คือต้องแช่ฟรีซไว้เหมือนเดิม
แช่ฟิตเลยเหมือนเดิมเลยครับไปถึงกับพอแกงเราก็จีตุ้งใส่แกงได้เลยนะครับต่อหนึ่งตุ้งเนี่ยเราแกงได้ปลา1 โล
ปลา1 โล
1 โลแกงได้ครับ
ค่ะ ปลา1โลกี่ตัวได้
แต่มันแล้วแต่ขนาดนะถ้าปลาช่อนตัวลูกกับตัวเดียว
<laughs> ค่ะก็เผื่อความสนุกสนานของรายการค่ะอันนี้ก็ถือได้ว่าสามารถที่จะแกงได้พร้อมแกงเลยนะคะอันนี้จำได้อยู่พันปลือคะ
ใช่ใช่ ปลอมแกงเลย อันนี้ตุ้ง25 บาทนะครับคือ
25 บาท
ก็คือหมายถึงว่าสร้างประมาณ3 กรัม2.5 กรัมอ่ะ
ประมาณ 2.5 กรัม
ใช่ใช่
25 บาท
25 บาท
25 บาทก็คือนึ่งแกง
หนึ่งแกงหนึ่งมือ
ว่านั่นนะนึ่งแกงนึ่งมือนึ่งหม้อ
หนึ่งมือ หนึ่งหม้อเลยอ่ะแต่ไล่คนกิน
อ่า ค่ะเมื่อกี้ที่บอกกรรมวิธีของการพัชไรของเขาอะค่ะทำมันปลือ
ก็เราต้องป้านการนึ่งนะป้านการนึ่งแล้วก็ลวกแล้วก็ป้านการปัจจุไรเราตั้งระยะเวลาเพื่อเทว่าเข้าขั้นเนี่ยถ้าความร้อนมันไม่ถึงหรือว่ามันไม่ป้านความร้อนตามเวลาเนี่ยมันจะยังคงความขั้นอยู่แต่ว่านี่เราทำโดยการงานวิจัยกล้องไม่เลย
อืม อืม
หมอตักสินนะครับมาอาจารย์ก็มาวิจัยให้ว่า
ค่ะ อืม
เราจะทำปันปลือซึ่งจะให้ขั้นและสามารถเก็บไว้เป็นผีเราป้านกันชื่อไรปันปลือเราระยะเวลาปันปลือนะครับไอ้ตรงนี้เราไม่ใช่เราตั้งขึ้นมาเอง
อืม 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 ค่ะ
โดยตั้ง อาจารย์ก็รับรองและกาปันไป
อันนี้มีมาตรฐานการรับรองเรียบร้อยนะคะว่าสามารถที่จะรับประทานได้
ครับ ได้ครับ
ไม่คันแน่นอน
ไม่ขั้นแน่นอนและเก่งได้เลยครับ
ค่ะ อันนี้คือต่อยอดในส่วนของเป็นผลดิบ
พ้นดิบกับพ้นดิบ
ค่ะแล้วถ้าแล้งถึงในส่วนของการเก็บผลผลิตของลูกเข้าคันเนี่ยค่ะการเห็นเหล็กเดียวยาว150เมตรตรงเนี้ยในการเก็บครั้งนึงเนี่ยค่ะ ได้ประมาณเท่าไหร่ได้
ถ้าครั้งนึงเราเก็บจริงๆแล้วนะ ประมาณร้อยว่าโลนิดๆนะเก็บต่อครั้งนึงประมาณอาทิตย์นึงนะต่ออาทิตย์
โอ้ อืม
ต่ออาทิตย์แต่ว่าจริงๆแล้วลูกเข้าขั้นเนี่ย มันเป็นตลอดนะเราเก็บได้ตลอดแต่เพียงว่า
อืม
วันนี้ มันดีอย่างหนึ่งเข้าขั้นเนี่ยถ้าเราเก็บลูกโป่งตั้นใช่ไหม เราก็เก็บมาทำฟีดมาทำแกง มาทำน้ำแต่พอเราล่องใช่ไหมปลองที่มันยาวไม่พอ
อืม อืม ถ้าไม่พอแลไม่เห็น
มันลูกซุกสีดำเราก็สามารถมาทำเป็นน้ำต่อได้มันจะไม่เสียตรงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับ
อ่าอ่า อืม ค่ะ อืม
ไอ้ตรงเนี้ยและถึงอีกอย่างหนึ่งก็ดีของมันน่ะไอ้เข้าขั้นตรงเนี้ย มันเปิดปลูกได้ทุกพื้นที่นะแต่ว่าโดยเฉพาะไอ้ดีที่สุดอ่ะที่ชุ่มน้ำนะน้ำท่วมน้ำไรปะเนี่ยมันจอบ
อืม อืม
มาครับ
ก็คือให้มีน้ำค้างฮิตๆปะนั่นเหรอคะ
น้ำขังก็ได้ครับแต่ว่า น้ำขังได้แรงได้แต่ว่ามันจ่ายน้ำเยอะเหมือนกันรดน้ำ
อ๋อไม่ถึงว่าจริงๆแล้วคือรากมันก็จะดูดน้ำไปเลี้ยง
จ่ายเพราะว่าลูกมันสังเกตดูลูกมันจะมีน้ำหมาก
อืม
นะครับถูกตัวไอ้ตรงเนี้ย
อืม ไอ้นี่ถึงถ้าว่าขายลูกซัดเนี่ยค่ะ
ถ้าเราขายลูกสดเนี่ย
เป็นโลประมาณเท่าไหร่
โล 30 ถึง 40 บาทนะครับมันแล้วแต่ดูแต่ว่าถ้าเราว่าฟีดขายเนี่ยถ้าเราอาจจะเลียแล้วเราหักกาตุ้งกาไรเราก็สามารถขายได้ลูรอย
อ่า อืม อืม อืม
ขายได้ลูรอยตรงเนี้ย
อืมตอนนี้ตลาดเป็นมันปรือมั่ง
มีแต่ได้ไม่พอขายนะ
ค่ะแล้วที่ส่งลักๆอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ร้านอาหารตัวเลยครับร้านอาหารตัวหรือไม่ก็ตั้งกรุงเทพหรือว่าตั้งปักพวกที่ม่านส่วนมากคนตะม่านรัฐการเราเนี่ยแหละที่ไปตะม่านต่างจังหวัดนะครับคนที่ว่าตะม่าน
อื ม อืม อืม
ในเมืองหรือว่าออฟฟิศปะเนี่ยเขาไม่ต้องการเก็บไว้ก็ตั้งเก็บไว้ปะเนี่ยรายปลอมแข็งอ่ะ
อืม ก็ถือว่าคนเมืองเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าแรงว่าคนบ้านเราเหมือนว่าถ้าได้เดินลาดอยู่ทุกวันนี้อาจมันจะไม่จำเป็นต้องซื้อ
คนเมืองคนเมือง ไม่จำเป็นต้องซื้อ
แต่ว่าถ้าคนเมืองที่สมมติว่าอยู่คอนโดหรือว่าอย
ในู่เมือง
ในเมืองที่ว่าไม่ได้เดินลาดเหมือนบ้านเราก็คือสามารถซื้อไปเก็บไว้เพราะว่ามีระยะเวลาในการเก็บได้นานใช่ไหมคะ
ปลอมแข็งปลอมใช่ ใช่ ใช่ใช่ แต่บางคนเนี่ยคนเมืองก็เหมือนกันเด็กคนปัจจุบันบ้านเราบางคนทำกินไม่เป็นเหมือนกันเลยบางคน
อ๋อกรรมวิธีในการทำเพราะว่าบางที่คนรุ่นใหม่คืออาจจะไม่ได้รู้หลักวิธีในการทำลูกเข้าขั้นเพราะว่ามันก็มีวิธีของมันกันเพราะบางที่มันก็อันตรายกับสุขภาพถ้าใครที่ทำไม่เป็นใช่ไหมคะ
ต้อง ใช่ใช่ อ่า อ่า ใช่ใช่เพราะว่ามันความร้อนบางทีเราทำไม่โต๊ะมันบางทีมันก็กั้นนะ
ไอ้นี่อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นอยู่แค่
ครับ
อ่ะไอ้นี่ก็คือเหล็กเดียวเหมือนลูกนี้นะคะคุณผู้ชมคือลูกซอส
ลูกซุกหรือว่าลูกพอง
อ่ะ ไอ้นี่ลูกพอง
ลูกพองกับลูกเข้ากัน
ถึง ไอ้นี่ น้ำ
น้ำเข้ากัน
เข้าขั้น
กับ
สามารถ
ปลอมดื่มน้ำเข้ากันปลอมดื่มตัวเนี้ย
ดื่ม ที่มันมีซ่องสีเพราะว่า
ปลอซี่เนี่ยคือลูกซุกกับลูกซุกลูกซี่ดำนะครับลูกซี่ดำ
เหมือนพันนี้
อันนี้สำหรับผู้บางคนเนี่ยก็ชอบรสชาติที่ว่าไม่เปรี้ยวขึ้นไปนะครับรสชาติตรงเนี้ยลูกซุกเนี่ยมันจะอมหวานนิดๆอ๋อครับเพราะว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยก็จะชอบบางคนก็ชอบ
อ๋อค่ะ สรรพคุณมันปลือมั่งอะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อนุมูลอิสระ
แล้วก็ช่วยระบบขับถ่าย
อ่า
และระบบผิวพรรณนะครับตัวนี้เดี๋ยวบำรุงสายตา
อ๋อ ถ้าแรงง่ายๆก็คือมันมีรสชาติเปรี้ยวนี่ถ้าแรงถึงมันต้องมีวิตามินซีใช่ไหมคะลิ้นพันกันเลย
นี่ที่ใช่ใช่ใช่ ครับ
ค่ะขนาดแต่เดียวทดลองชิมได้ไหม
ลองเล่เลยกินเลยก่อนร้อยไหม
เดี๋ยวจะชิมให้คุณผู้ชมแลว่า รสชาติของสีเขียวกับสีออกม่วงๆเหรอ
เอาแบบเย็นเย็นว่ามันได้นี่ก่อนนะมันได้แรงคอว่า
แบบเย็นว่านะ ได้แรงคอโอเคขออนุญาตชิมสักเดี๋ยวใจนะคะ
อ่า นะเขย่าเขย่ากินเนี่ยเขย่าก่อนเกยาเกยาก่อน
เคี่ยาก่อน เคี่ยยาก่อน
พอเราจะได้ลอง
อันนี้ลืมถามว่าขายมันผือ
ขวดหนึ่ง15 บาทครับ
15 บาท
ครับ160
160 ml เหรอ
ครับ160มันกำลับดื่มมัดพอดีนะกินมัดพอดี
อ่า ชิมแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก
ไม่ได้เปรี้ยวหมาก ครับ
รสชาติกำลังดีถ้าว่าใครที่ไม่ชอบหวานมากก็ใส่น้ำแข็งสักนิด
ใช่ใช่
ตอนอากาศร้อนๆพอดีชื่นใจ
ชื่นใจ
เดี๋ยวซี่ม่วงเสียใจลาว
ซี่ม่วง ซี่ม่วงเชื่อใจละ
เย็นๆอันนี้คือสีเขียว
เย็นเย็น สีเขียวลองเลยสีม่วง
ก็คือลูกพอง
ลูกโป่ง
สีม่วงนี่คือลูกซุก
ลูกซุกลูกซุก
ลูกซุกเล็กเดียวจ้าว่า ชิมก่อน
ไอ้คนกินวิจารณ์ว่า
อันนี้ ร้อย
มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบว่านะแต่ว่าก็คือถ้าไอพิธีกรชอบพิธีกรชอบสีม่วงพอทราบว่ามัน
แล้วคนชอบ
มัน
กลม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 ใช่
กลมกล่อมค่ะ ถึงอีกอย่างนึงเมื่อกี้ที่บอกสีม่วงที่ได้มาแล้วเนี่ยค่ะ น้ำลายแตกฟองไอ้เยื่อมันที่ว่าคั้นน้ำเสร็จแล้วนี่ไปทำอะไรต่อได้เลยคะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า
กากมัน
กากมันนะครับ
ค่ะ
ที่เราว่าชักตำน้ำเนี่ยเราซ้ำเอามาทำแยมท้อนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อละเอียดแล้วพอเราปั้นกันปั้นใช่ไหมนึ่งแล้วมาปั้นจนว่าเป็นละเอียดพอละเอียดเนี่ยเราก็มาเติมน้ำตาลนิดๆแล้วแต่ความชอบนะครับเราก็กวนต่ออีกสักพักหนึ่งมันก็เป็นแยมโดยธรรมชาติเลย
อืม อืม อืมก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่สามารถต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำคือได้หลายทางนะ
นะก็ ได้ไล่ต่าง
ก็คือขายลูกสัตว์ก็ได้แต่ตอนนี้คือทางกลุ่มทางเครือข่ายไม่ได้ขาย
ได้ ไม่ได้ขาย
ขายเป็นฟีด
เป็นฟีด
ตอนนี้ก็คือไม่พอกับตลาด
ไม่พอตลาดเพราะว่า
จะอยากบอกอะไรให้กับพี่น้องเกษตรกรตอนนี้มั่งที่เพื่อว่าอยากหาอาชีพเสริม
ครับ
ในเรื่องของการมาปลูกไอเนี้ยค่ะ
คือเพราะมันอยากให้มุมมองกล้อง พืชประจำถิ่นเราว่านะไม่ต้องมุมมองว่า มันเป็นหรืออยากให้มุมมองว่าพืชแต่ใจนี่อ่ะมันมีประโยชน์ของมันนะแล้วของใครมีถิ่นไหนขายปลูกที่นั่นหรือว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปดัดแปลงมันมากไม่ต้องดูแลมันมากนะครับยกตัวอย่างมันก็คันเนี่ย ที่กลุ่มข้าวเดินตามพอหรือว่าที่ส่วนจากพ้นได้ทำเนี่ยคือหนึ่ง เรามุ่งมองถึงสุขภาพนะเรื่องยาเรื่องศัตรูพืชนะครับแล้วเรื่อง มีปัญหาทางผลผลิตคือมันหล่นตลาดแต่อันนี้มีแต่อะไรก็ไม่พอขาย
อืม
ปลูกแต่อะไรก็ไม่พอขายเพราะคนกินแกงส้มนี่แหละตัวประเทศโดยเฉพาะคนใต้ไปอยู่ตัวนะครับสังเกตได้เลยว่าต้องไปกินตรงไหนคือแกงส้มแกงส้มเข้ากันถ้าตอนนี้แกงส้มหัวเปล่านี่มันกินตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้แกงส้มเข้ากันเนี่ยกลายเป็นว่าคงความเอกลักษณ์ของบ้านเราปากใต้นะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืมอืมค่ะ
ตัวนี้ดี
สรุปว่าถ้าอยากชัวร์แน่นอนก็คือเสิร์ชจากของสวนจ่าพลค่ะสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนได้มั่ง
คือ จากพน คุ้มก็ ในเพจกล้อง ก้าวเดินตามปอส่วนจ่าพุ่นก็ได้นะครับกล้องส่วนจ่าพุ่นป่าบนก็ได้นะครับ
อืม อืม
หรือว่าเบอร์โทรนะครับ085 6 5 4 3639นะครับเข้ามาโทรได้
อืม อืม แล้วก็จริงๆอยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าจริงๆแล้วสวนจ่าพลไม่ได้มีดีแค่ลูกเข้าคั้นอย่างเดียวนะคะที่นี่ค่ะเขายังมีอะไรอีกหลายหลายอย่างเลยค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองแล่และก็ได้มาสัมผัสแต่ว่าที่แน่ๆน้องการอยากจะบอกค่ะว่ารอบหน้ามาพบกันเราแน่ที่นี่นะคะแต่ว่าอีเป็นชนิดไหนประเภทไหนหรือว่าเป็นอะไรต้องรอติดตามชมค่ะวันนี้เวลาแมทเวลาแต่เดี๋ยวไปกินข้าวแกงส้มปลาหัวโมงกันก่อนค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โบงกันก่อน ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ